สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นะกลับมาพบกับ Luck Yim พาเพลิน กินกินเที่ยวเที่ยวตามสไตล์สาวเท็กซัสนะคะ วันนี้ก็ข้าวกลางวันไม่รู้จะกินอะไรเราก็มีง่ายๆ มาอยู่นี่เราแล้วก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือกันเนาะอันนี้ตัวนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เส้นเล็กกึ่งสำเร็จ ตาคันโยก ในหนึ่งซองก็จะมี เส้นเล็กมาหนึ่งอัน นะคะ ก็จะมีนี่กระเทียมเจียว มีผงปรุงรส อันนี้สำหรับน้ำซุป อันนี้พริก มีอะไรอีก โอ้ มีน้ำซอสที่ใส่เข้าไปนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้ม น้ำเดือดแล้ว มาน้ำเดือดปุดๆน้ำเดือดปุดๆเราก็ต้องใส่เข้าไป อันนี้เขามีวิธีทำตรงนี้ด้วยนะ มีวิธีทำเห็นไหม โอเค so ก่อนอื่นเราก็ต้องต้มน้ำให้เดือด เราก็ต้องใส่ผงซุป ผงซุปตัวนี้สีขาวๆ ใส่ผงซุปเข้าไป ตัวหนึ่งน้ำซอส อันนี้คือตัวนี้ อยู่ที่นี่ก็เดี๋ยวนี้พอดีอยู่ที่ เมืองใหญ่ด้วยอะค่ะ มันก็เลยมีของกินมากมาย อันนี้เราสั่งมาจากเมืองไทย เห็นเขาขายดีกันที่เมืองไทยแล้ว นี่ก็ใส่น้ำซุปนะคะ ใส่ซอสที่เข้ามา แล้วเราก็ คนให้เข้ากันก่อน เราชอบกินเนื้อ เราคนให้เข้ากัน อุ้ยทำหกทำหก เราก็ใส่ลูกชิ้นเข้าไป อันนี้วันนี้กินผักเยอะหน่อยนะ ลูกชิ้นกับเนื้อ เราอยากกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อ เราก็ใส่ลูกชิ้นเข้าไปน้ำเดือด เป็นคนที่ชอบกินผักบุ้งมาก นี่ก็เลย เยอะเป็นพิเศษ เราชอบกินผักให้มันเปื่อยๆด้วย เราก็เลยจะใส่ไปเลยจะได้ต้มนานหน่อย ตืดใส่ไปนะคะ เราก็ ง่ายมากเลยอะมามีอะไรแบบนี้ ไม่ต้องทำให้เหนื่อย เพราะกว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือออกมาได้อันนึงเนี่ย โอ้ย เคี่ยวน้ำซุป ใส่นู่นใส่นี่ กว่าจะเสร็จออกมาอันนึง อันนี้ นี่เราชอบต้มผักไปเปื่อยๆก็ปิดฝารอเดือดอีกแป๊บหนึ่ง ระหว่างนั้น เราก็ มาตัดถุงเส้นไว้กันก่อน อันนี้แค่ 30 วินาทีเองนะคะ แต่เราอยากใส่ เส้นไปก่อน นะ ระหว่างที่รอ เริ่มเดือดอีกครั้งแล้วมาแล้วโอ้ย สีสันให้เพื่อนๆดูก่อน น่ากินไหม ใส่เส้นไปเลยนะคะ ใส่เส้นไปแล้ว ทีนี้เราก็ใส่เนื้อ จะได้สุกไปเพราะว่าเนื้อเราหั่นชิ้นบาง แป๊บเดียว ไม่ต้องต้มนาน ปิดฝาจะได้เดือดไวหิวมากยังไม่ได้กินข้าวเลย ตอนนี้เวลาก็ บ่ายโมง55เกือบ2 โมงแล้วค่ะ เกือบแล้วเกือบแล้วระหว่างนี้เราก็เก็บทำความสะอาดไปก่อน เห็นไหมเดือดแล้วเดือดแล้ว ถ้าใครชอบตับเราก็เติมตับไปได้นะครับพอดีไม่มีอันนี้มีอะไรก็กิน เสร็จแล้ว แค่นี้ง่ายๆเราก็ได้ ข้าวกลางวันแล้ว ดู จัดจานสวยๆ กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก พอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มานี่เลยใส่พริกมาเป็นถุงนี้เลย ชอบกินเผ็ดอยู่แล้วเราไม่กลัว ดูนะดูนะ ใส่หมดใส่หมด ไม่ค่อยยอมออก ต้องเอาช้อนมาช่วย ควักก่อน ก็ใส่กระเทียมเจียวขาดไม่ได้ เพื่อความอร่อย โอเค มาดูกันเสร็จแล้วเห็นไหม เหมือนสีเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาที่เมืองไทยเลย มาลองดูกันดูสี ก็ได้พอสมควรนะคะเส้นก๋วยเตี๋ยว สีสันน่ากิน ความหอม หอมมาก พริกไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แต่ก็ไม่แน่ใจสำหรับคนกินเผ็ดนะ หรือไม่เผ็ดเรากินเผ็ดไม่เท่ากัน แต่ที่กินนี่กำลังดี ไม่เผ็ดจนเกินไป อร่อยมาก รสชาติใช้ได้เลยค่ะ ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ รสชาตินี้ทำง่ายๆด้วย แล้วก็ไม่เสียเวลาในการทำเยอะเหมือนต้มมาม่า แต่มันเป็นความหลากหลายอันใหม่ ที่ไม่จะต้องจำเจกินแต่มาม่าหรือเส้นมาม่า เราก็มีเส้นเล็กได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่ อยู่อเมริกาบางทีแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถหาได้ ยังไงลองเอาไปหากินกันนะคะ อร่อยมากๆเลย ดูสีข้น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 มาก เอาไงเจอกันใหม่นะคะ ขอตัวไป enjoy ก่อน ขอบคุณครับ